สวัสดีครับ สวัสดีกับวันสบายกับเมืองพัทลุงครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านกาแฟแห่งใหม่ของจังหวัดพัทลุงนะครับ เป็นร้านชื่อร้าน naya นะครับ หรือว่า naya ตามภาษาไทยนะครับ วันนี้เที่ยวตามใจนะครับพาเพื่อนๆมา ดูนะครับ มาชมว่าถ้ามาพัทลุงในช่วงเทศกาลเปิดท่องเที่ยวเนี่ยเราจะมาเที่ยวกันที่ไหนนะครับ นี่ก็คือร้าน naya ครับ จะไปดูบรรยากาศ naya นะครับ ก็จะมีกาแฟได้กินนะครับ แล้วก็จะมี บรรยากาศดีๆ นะครับ ให้ทุกคนได้ กินนะครับชิมกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู naya นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นเพจแรกที่ผมนำเพื่อนๆมาท่องเที่ยวนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศของร้าน naya ล้วน naya นะครับ เมืองพัทลุงนะครับ ท่านที่อยากจะมาเที่ยวนะครับ กับบรรยากาศสบายๆนะครับ ก็มาไม่ยากนะครับ ก็เข้าไปใน Facebook ได้นะครับ วันนี้ เที่ยวตามใจนะครับ กับชายเสรีพามาเที่ยวตรงนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ถือโอกาสดีๆพาทุกคนมารู้จักกับ บรรยากาศสบายๆนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ที่นานะครับ แล้วก็เป็นที่พักผ่อนสำหรับหลายๆคนหลายๆท่านนะครับ เป็นที่ถ่ายรูปเป็นที่เช็คอินนะครับแต่สัญลักษณ์ที่นี่ก็จะเป็น เขาเรียกสุมนะฮะตามภาษาใต้หรือว่าซุ้มบ้านเราครับ นั่นก็คือซุ้มซุ้มบ้านเราแล้วก็ บรรยากาศตอนนี้ที่ว่าพัทลุงก็จะเปิดเมืองท่องเที่ยวแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวอยากให้มีความสุขกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับบรรยากาศรอบๆนะฮะ จะมีบรรยากาศนะครับ อย่าลืมติดโตติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับตาม เที่ยวตามใจ <laughs> เที่ยว เที่ยวตาม เที่ยวตามตามใจนะครับ นี่ก็เป็นเพจแรกครับที่ผมเปิดขึ้นมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ปลูกข้าวสังข์หยดครับพี่น้องครับ เป็นข้าวสังข์หยดเมืองพัทลุงนะครับ แล้วก็นี่บรรยากาศเดี๋ยวพาไปดูรอบๆก่อนแล้วกันนะฮะวันนี้ถือว่าเป็นการเปิดเพจเพจแรกนะครับ แล้วก็พาเพื่อนๆมาดูกันนะฮะ แล้วก็เพื่อนๆที่มาจังหวัดพัทลุงก็อย่าลืมมาเที่ยวตรงนี้ด้วยแล้วกันนะฮะ สบายๆกับตรงนี้บรรยากาศดีๆด้วยนะครับพัทลุงเราบอกแล้วอูนาข้าวพาน้ำตกแหล่งนกน้ำในสาบงามเขาอกทะลุน้ำพุร้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ตรงนี้ให้ดูก่อนนะฮะอ้าว ครับพี่น้องอย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ บรรยากาศสบายๆแบบนี้นะครับ มีทุ่งนาให้ดูด้วยครับมีรถไถให้นั่งด้วยนะครับ นี่ก็คือร้าน naya หรือว่า naya ครับ บรรยากาศสบายๆรอบๆก็เป็นที่โล่งโล่งเยอะเป็นที่โล่งสบายๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่อยากจะ มาเที่ยวเมืองพัทลุงนะครับ บรรยากาศถือว่าสบายมากนะครับก็ตอนนี้ก็ถือว่าติดในช่วงเทศกาลท่องเที่ยวกันแล้วนะครับ อยากให้ทุกคนมาเที่ยว แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจผมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้พามาเปิดเมืองพัทลุงนะครับ
อยู่แต่บุญดวงกันอันนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า เนี่ยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น บรรยากาศ ปากน้ำเป็นที่นั่งสบายๆนะครับ ด้านที่ผมถ่ายตอนแรกก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้ก็เรียกสุมนะฮะ สุมนะครับเป็นสุม หรือว่าซุ้มบ้านเรานะครับเอาไว้ซุ้มปลานะครับนี่คืออ่า เขาบอกว่าที่เป็นความเชื่อของ อ่าชาว พี่น้องที่หาปลานะครับ นะฮะชาวประมงนะครับถ้าเรามีสุมนะครับเราก็จะ อ่า มีสิ่งเอ่อเราไปหาปลาแล้วเราจะได้ คือบรรยากาศรอบๆนะครับ สวยมากครับมาพัทลุงแล้วอย่าลืมแล้วกันนะครับกับร้าน Naya เมืองพัทลุงครับ ทุ่งนาเขียวนี่คือเป็นข้าวสังหยด นะครับ ข้าวสังหยดด้วยนะครับ ขออนุญาตไปกินกาแฟ ก่อนแล้วกัน วันนี้ลาไปก่อนนะครับกับ Naya นะครับอย่าลืมมาพัทลุงอย่าลืมมาเที่ยวและอย่าลืมกดติดตามเพจด้วยนะครับว่าผมจะเที่ยวตามสบายกันที่ไหนนะครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย